สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอากูขายที่ดินนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่ตำบลเขาพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงไหนของเขาพระก็คือ ตรงนี้จะเป็นเส้นของถนนลาดยางนะครับ จะเป็นเส้นถนนที่ชื่อตลาดนะครับ จะเป็นเส้นทางที่เราวิ่งเข้ามาเนี่ยจะเป็นวิ่งจากถนนเขาพระวังลีนะครับ แล้วก็จะมาเลี้ยวซ้ายตรง วัดนะครับ วัดสมบูรณ์สามัคคีนะครับ แล้วพอเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ยก็จะมาเลี้ยวตรงถนนตลาดที่เป็นถนนลาดยางนะครับ นี่หน้าแปลงที่ดินที่เราจะขายเนี่ยก็จะมีถนนตลาดที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ที่เราเห็น ทีนี้ เราจะไม่ได้อยู่ติดถนนลาดยางนะครับ เพราะว่ามันจะมีคลองส่งน้ำครับ จะเป็นคลองน้ำแบบนี้นะครับเราต้องเลี้ยวเข้าถนนตรงนี้เข้ามาจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นคลองส่งน้ำยาวไปเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถนนคอนกรีตที่อยู่ติดกับตัวแปลงเรานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าตัวแปลงเราจะมีลักษณะยังไงบ้างนะครับ อันนี้ตัว ที่ดินเนี่ยก็จะมีตัวบ้านให้หนึ่งหลังด้วยนะครับผมที่ดินเนี่ยของเราขนาด ทั้งหมด3 ไร่ 62 ตารางวานะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยที่ดิน3 ไร่ 62 ตารางวาราคาทั้งหมดเนี่ยขายยกแปลงนะครับ รวมกับตัวบ้านนี้ด้วยประมาณ 6.9 ล้านบาทนะครับผมราคานี้สามารถต่อรองกับเจ้าของได้เพิ่มเติมนะครับ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนค่าภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะครับ ด้านหน้าเราที่อยู่ติดถนนคอนกรีตตรงนี้ครับถนนคอนกรีตเนี่ยจะกว้าง4 เมตรนะครับแล้วก็ตัวหน้ากว้างของที่ดินนะครับจากตรงจุดนี้ ลากยาวไปถึงจุด มุมตรงนู้นนะครับที่เป็นแนวต้นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ37 เมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปด้านในนะครับ จะลึกประมาณทั้งหมด ประมาณ110กับ124 เมตรนะครับก็เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยตัวหน้ากว้างของทางท้ายแปลงเนี่ยหน้ากว้างจะกว้างกว่าอยู่ที่ประมาณ48 เมตรนะครับ โอเค ส่วนทิศนะครับทิศที่อยู่ หันไปทางตัวถนนตลาดหรือว่าถนนคอนกรีตที่เราเข้ามาเมื่อกี้ทิศนี้จะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ทีนี้ ตัวที่ดินของเราอะครับถ้าเกิดสังเกตจากถนนคอนกรีตแล้วก็ถนนระดับของถนนลาดยางที่เป็นถนนตลาดมันจะเป็นถนนที่เสมอกันนะครับแต่ว่าที่ดินเราเนี่ยจะต่ำกว่าถนนหน่อยนึงอยู่ที่ประมาณ50 เซนถึง1 เมตรนะครับผมประมาณนี้ มันจะเป็นทางลาดลงไปนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูด้านในนะครับ ที่ตรงนี้นะครับผมจะสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ33เมตรนะครับแล้วก็จะเป็นวิวเขาล้อมรอบเลยเพราะว่าแถวนี้คือเป็นเหมือนกับอยู่ตรงจุด แถวโซนตรงกลางของตรงโซนเขาพระเลยนะครับก็จะมีเขาใหญ่เขา ทิวเขาอะไรพวกนี้ล้อมรอบนะครับที่ก็จะเป็นที่ค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็จะสังเกตว่าที่ดินเดิมเนี่ยของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นสวนผลไม้แล้วก็สวนต้นไม้นะครับที่เขาก็มีปลูกผลไม้ อยู่ภายในสวนนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวบ้านนะครับ ข้อมูลของตัวบ้านเนี่ยก็คือจะเป็นบ้าน2ชั้นนะครับ จะเป็นบ้านไม้นะครับลักษณะของเป็นบ้านไม้ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ250ตารางเมตรนะครับมี2ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็1ห้องเก็บของนะครับ แล้วก็จะเป็นลานโล่งๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณรอบๆบ้านแล้วก็รอบๆที่ดินแถวๆนี้นะครับ ตัวสาธารณูปโภคครับผมที่นี่ก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์ แรงชัดดีนะครับแล้วก็น้ำไฟเนี่ยเข้าถึงแล้วนะครับ อันนี้ตัวด้านหลังนะครับที่เขามาปลูกต้นกล้วยไว้ปลูก เดินน้ำไว้แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นวิวเขาแบบนี้เลย เดี๋ยวผมลองหันกลับไป ให้ดูหน้าถนนนะครับ ลักษณะบ้าน ก็จะเป็นบ้าน2ชั้นแบบนี้นะครับ มีลาน ระเบียงยื่นออกมาค่อนข้างใหญ่เลยนะครับนี่ อันนี้คือถนนที่เราเดินเข้ามานะครับ โอเค แล้วก็ตรงจุดนี้ครับผมห่างจากตัวเมืองที่เป็นโลตัสเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ12กิโลเมตรแล้วก็ละแวกแถวๆเนี้ยครับก็จะมี รีสอร์ทค่อนข้างเยอะนะครับเรียงรายกันเต็มเลยแล้วก็ สิ่งแวดล้อมแถวๆเนี้ย ก็จะมีตัวเพื่อนบ้านที่เป็นบ้านสวนที่จะอยู่ห่างๆกันไปนะครับไม่เปี่ยวนะครับมีเพื่อนบ้านตลอดก็เนี่ยอย่างข้างๆนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเหมือนกัน ฝั่งตรงด้านซ้าย ฝั่งนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านเหมือนกันนะครับที่อยู่ด้านใน แล้วก็ที่ตรงเนี้ยอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำด้วยนะครับอยู่ระหว่างอ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์กับอ่างเก็บน้ำห้วยปือนะครับ ก็มีน้ำแน่นอนนะครับผม โอเคถ้าใครสนใจ เยี่ยมชมตัวที่ดินนะครับหรือว่าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติมให้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามเนี่ยก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้ที่เบอร์ 0627955151 นะครับ ของผมก็ฝากช่องตัวอากู๋ขายที่ดินไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กดตับตะไคร้เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ